เดินตามบอกโชว์เหรอเดินตามหลังโชว์
มาคุณแม่เดินตามหลังฌอนเฝ้าระวังไม่ให้ฌอนร่วง
ตุ๊กอย่างนี้เหรอตุ๊กตุ๊ก
อืม
ใช่ไหม
อือฮึ
แต่ตกมันก็หกลงข้างล่างเหรอ ตุ๊กตุ๊ก
ถือดีๆมีสติอืม
หนักมากเลย ทำไมหนักขนาดนี้เลย ห้องพระ
อืมไปห้องพระ เขาจะปูเสื่อใช่ไหม
นั่งไม่ข้างกันนะหนูจะบูนสมาธิด้วย
หนูจะนั่งสมาธิเหรอ
ใช่
อ๋ออยู่ห่างๆกัน
อย่างนี้ไง
ได้
อามาตามาโช
<laughs>
ถ้าหนูทำสมาธิแล้วหนูจะนอนให้ท่านดู
อ๋อหนูจะรำถวาย
การถวาย
ครับผมได้ครับ เอาเอาขวดวางลงวางลง
ลำเสียงเดือนมายืนวงล้อมลำเสียงเดือนมายืนวงล้อม ลำเสียงเดือนมายืนวงลำ ลำเสียงเดือนมายืนลำเสียงเดือนมายืนลำ ลำเสียงเดือนมายืนวงลำ ลำเสียงเดือนลำเสียงเดือนมายืนวงลำ ลำเสียงเดือนมายืนวงลำ ลำเสียง วงลำลำเสียง วงลำลำเสียงวงลำลำเสียง วงลำลำเสียงเดือนมายืนวงลำทำไม ลำเสียงเดือนมายืนวงลำลำเสียง มายืน ลำเสียง สวยไหม แล้วก็เหนื่อย ยามเสียงเดียนยืนบอกหามาที่ก่อนสิ
อ๋อ
กลับพอยัง
อ่ะนั่งสมาธิ
ไม่ต้องมานั่งด้วยอยากตาลง ถ้าอยากตาลงไม่ทำอย่างนี้ ขอบคุณพระที่มีเงิน
ครับ
ไม่กรอบตา แล้วก็ทำมืออย่างนี้ สองมือ
ครับ น้อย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  น้อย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